สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เช้าเช้าคุณตาก็มานำเสนอต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่คือเสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์เขียวจัดเป็นต้นไม้สวยงาม เป็นต้นไม้มงคล เห็นไหมนี่กำลังจะแตกช่อดอกออกมาด้วย เสน่ห์จันทร์เขียวต้นนี้ต้นใหญ่มากนะ นี่กำลังแทงช่อดอก โบราณเพิ่นว่านะ ต้นไม้ใบหญ้าต้นไม้มงคลที่กำลัง ออกดอก ถือว่า กำลังจะมีโชค เพิ่นว่านะเออ <laughs> เออคนที่เขาปลูกต้นไม้เนี่ยเขาจะรู้อาจจะรู้ดี ต้นไม้มงคลที่กำลังจะผลิดอกออกผลออกใบนี่ถือว่า กำลังจะมีสมาชิก อ่าคล้ายๆกับว่า กำลังจะมีต้นไม้นี่ มันมีดอกมีผล มันเพิ่มผลผลิตขึ้นมาอ่า ก็จะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นว่าง่ายๆไปเออเอาใครที่ยังไม่มีไปหามาปลูกสักต้นหนึ่งก็แล้วกันครับ